สวัสดีครับ True4U มวยมันส์วันศุกร์นะครับคู่แรกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์นะครับ ก็ ฝ่ายแรกก็คือด่วน 99 นะครับสจ.โต้งปราจีนน้ำเงินเพชรศิลานะครับเอกเมืองนนท์
เพชรศิลาบอกว่าไม่ใช่คุณต่อยท้องเป็นอย่างเดียวนะครับผมก็ต่อยเป็นมีจังหวะนี่บวกแรงๆเหมือนกันโอ้โหทิ่มไปแต่ละหมัดนี่เอาโหฮุกซ้ายเอาแล้วครับผวาไปเหมือนกันครับด่วน99จอมทรหดนะครับ ผวาไปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็พุ่งเข้าใส่เลยเตะขาต่อยหมัดบวกหมัดบวกศอกเอาละครับคู่นี้น่าจะเป็นคู่ดูเดือดอีกคู่แล้วครับเอาละครับยกที่3นะครับโอ้โหออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับด่วน99เดินต่อยท้องต่อยหน้าเตะจอยางเพชรศิลานี่ก็นิ่งเหลือเกินเก๋าเหลือเกินครับไม่มีตกใจมีออกแข้งต่อยหมัดฟันศอกนี่สลับไปนะครับโอ้โหเรียกว่าสกัดเอาไว้แต่ละดอกด่วน99มาอีกแล้วนะครับฮุกลำตัวมาก่อนปล้ำในนี่ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับเอาละครับคู่นี้นี่ดูว่าน่าจะเป็นคู่เดือดแห่งเดือนเลยนะครับประจำเดือนได้เลยนะครับเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนี่นะครับเตะขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งให้เห็นโอ้โหด่วน99นี่มาเป็นชุดเลยนะเบียดเข้าไปต่อยหมัดโอ้โหเอาเลยครับตอนนี้เริ่มจะเห็นช่องโอ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับชุดนี้เพชรศิลา
โอ้โห คู่แรกวันนี้เอาอย่างไงกันเนี่ยนี่แล้วกันสะใจสะใจแฟนมวยเอาเพชรศิลามาบ้างเอาดวง99เอาดวง99มาบ้างเอาเพชรศิลาไปเอาดวง99มาเพชรศิลาไป เพชรศิลามาเอาดวง9เพชรศิลาแทงดวง99มาดวง99ลำตัวเพชรศิลาฟันเอาฟันฟันฟันดวง99ฟันเพชรศิลามาโอ้โห
นี่ครับมามวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์โอ้ทีมงานประกบคู่ครับทีมงานเพชรยินดีครับหนุ่มโบ๊ทกลั่นกรองมาแบบนี้ต่างศึกต่างสายต่างศึกต่างสายโอ้โหต่างคนต่างหาตัวชกยากตอนนี้แหมมาเจอกันครับโอ้ขอบคุณ True4U ช่อง 24 ครับแหมเดือดเดือดตั้งแต่คู่เปิดหัว
โอ้โหตอนนี้ถึงตอนนี้นะครับยังออกอาวุธนี่ต่อเนื่องไม่หยุดเลยครับคู่นี้ แล้วก็อาวุธที่ออกแต่ละดอกนี่ก็โอ้โหเนื้อเน้นๆแรงทั้งนั้นนะครับเรียกว่าเบียดเข้าไปเพชรศิลาแทงโอ้ยด่วน99ก็มีหมัดซ้ายนะครับถอยบวกวงในก็สู้ด้วยนะครับไม่กลัวเอาใครจะตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไปยังเบียดเหมือนเดิมแลกหมัดแลกศอกโอ้โหคู่แรกนะครับเดือดอีกแล้วนะครับยังคงเบียดเข้าหาชนกันเหมือนเดิมนะครับคู่นี้เบียดเข้าไปปล้ำในตีเพชรศิลาตีโอ้โหแล้วก็แทงยัดไส้ลูกนี้สวยครับแต่มาโดนหักเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับเอามาดูกันนะครับเวลาที่เหลืออีก1 นาทีครึ่งในยกที่4ด่วน99ยังคงเดินเหมือนเดิมโอ้โหทิ้งหมัดเข้าไปเอาเพชรศิลาโดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันหิ้วแล้วครับตอนนี้ด่วน99ลำตัวโอ้ยไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้ชุดใหญ่นะครับมาเป็นชุดจริงๆลำตัวหน้าโอ
โอ้โห เอียงเรียบ้ร้เรียบร้อย
ย เอาเลยครับกรรมการยุติการชกเลยครับชุดนี้
โอ้โห โอ้แกเหมาชุดใหญ่เลยนะครับโอ้โหนี่แหละโอ้สุดๆเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะครับ ผู้ชนะก็ด่วน99นะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาในยกที่4นะครับก็คือเพชรศิลาแกต้านไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ออกอาวุธเลยเพราะว่าไม่มีเวลาออกนะครับโดนก่อนเลยดูมาดูภาพช้านะครับนี่แหละครับด่วน99ซัดไปซัดไปโอ้ฟันด้วยโอ้โหนี่ เป็นยาตำราหลวงเลยทีนี้แม่กรรมการทำถูกต้องเลยนี่นะครับอีกมุมหนึ่งปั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 งโอ้โหต่อยแบบนี่ต่อยแบบ ในหนังเลยนะครับเอ้าหยุดเลยเรียบร้อยนะครับยกที่4นี่มากับความโหดเหี้ยมเลยทีเดียวด่วน99วันนี้นะครับเพชรศิลานี่ต้านไม่มีโอกาสได้ออกอาวุธเลยนะครับ